อาการคันเร่งคืนช้านะครับ คันเร่งคืนช้าก็หมายความว่า เวลาเราขับไปใช่ไหมปื๊ดเรายกเท้าแล้ว ยกคันเร่งเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารอบเครื่องอะยังไม่ลดเลย มันจะค่อยๆลด ลงมาแล้วก็ทำให้เวลาเราเหยียบคลัตช์เข้าไปเนี่ย มันเหมือนกับว่ายกคันเร่งไม่สุด แล้วเครื่องมันจะดัง <laughs> นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน เวลากดไปปุ๊บเนี่ยคันเร่งมันดีดตัวช้าพูดง่ายๆคันเร่งมันคืนตัวช้านะครับ ก็เลยส่งผล นะครับ ทำให้เจ้าขาปั๊มเนี่ยคืนช้าไปด้วยนะครับ มันก็หมายความว่ามันจะยังเร่งอยู่เร่งอยู่ค่อยๆลดลงนะครับ ค่อยๆลดลง ก็จะทำให้เวลาเหมือนที่ผมบอกเขาเหยียบคลัตช์น่ะ มันเกิดอาการหงุดหงิดใจนะครับผมก็ไล่มาดูเมื่อวานก็หยอดน้ำมันเข้าไปในสายเนี่ยไล่น้ำมันเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่วันนี้มารื้อดูรื้อก็ สำหรับ รถตู้หัวจรวดมันจะมี น็อตอยู่นี้ตัวหนึ่งเป็นตัวยาวนะครับ นี่เป็นตัวยาวตัวนี้เบอร์12นะครับนี่ก็เบอร์12เหมือนกันแล้วก็ตัวสั้น นะครับทำหน้าที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ล็อกอยู่ตรงนี้ปัญหาจริงๆมันเกิดจาก สายยางที่มันเหนียวมากนะครับตรงนี้นะ เนี่ยทุกคนลองเปิดบูทตรงนี้ดูเนี่ยสายคันเร่งลงไปตรงนั้นเห็นไหมเห็นอะไรดำๆไหมนั่นน่ะตรงนิ้วผมชี้นะครับ มันหนืดมากครับตรงเนี้ยดำๆเนี่ยนะเป็นเหมือนยางหมดสภาพแล้วก็เปื่อยเข้าหากันนะครับ นี่นะครับทุกคนถ้าใครเจอปัญหาคันเร่งคืนช้านะครับ ก็มีอย่างหนึ่งนะ ที่ต้องดูก็คือเรื่องของสปริงตรงนี้นะครับถ้าสปริงไม่หักหรือไม่มีปัญหาในเรื่องของการฝืดตัวเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับมาเช็คที่สาย อันดับที่2นะครับเช็คง่ายๆเลยก็คือให้เราเอาสายคันเร่งออกนะครับเนี่ย เอาสายคันเร่งตรงนี้ออกนะครับปลดออกเลยแล้วก็โยกปั๊มดูนะครับ ถ้ามันดีดตัวแต๊กแต๊กแต๊ก ง่ายๆแบบนี้ จบนะครับตรงนี้ แสดงว่าไม่มีอะไรไปติด เศษยางเศษอะไรไม่ได้ไปติดไปค้ำไว้นะครับมาดูที่ปลายสายครับ นี่เลยหรือวันนี้ อาการคันเร่งคืนช้าครับผม มาดูเลย ดูยังไง เหนียวมากเลยครับผมเพราะว่ารถใช้งานมานานแล้วก็หัวยางตรงนี้มันสึกหรอนะครับแล้วมันก็จะกินลงไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้ในฐานมันจะมีกิ๊บล็อกตัวหนึ่ง นะ เป็นกิ๊บล็อกตัวนี้ให้ใช้ไขควงแบนนะครับในการงัดออกมา ก็ประมาณนี้พอเราเอากิ๊บตัวเล็กออกมานะครับ เราก็จะสามารถเอา สายคันเร่งเนี่ยออกมาได้ในนี้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะทุกคนนะคล้ายๆช่องสี่เหลี่ยมนะครับก็ค่อยๆดันออกมานะครับทำให้มันลักษณะตรงๆแล้วก็ดันออกมาเฉยๆก็จบแล้วครับตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานเห็นไหมมันหนืดไหมเห็นไหมเวลาผมรูดอะหนืดปะ หนืดมากนะเห็นไหม โอ้เผื่อมันจะข้ามตรงนี้ไปได้ทุกคนนะ มันเกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจากเนี่ยหัวเนี่ยนะครับที่มันใช้งานมานานนะใช้งานมานานแล้วก็มันเกิดอาการเปื่อยนะครับผมวิธีทำความสะอาดง่ายๆของผมก็คือน้ำยาประจำบ้านเราเลยนะครับเนี่ยสเตทคลีนนะครับทุกคนถ้าใครเคยใช้อยู่ก็จะรู้จักสรรพคุณเขาดีนะครับผมจะใช้สเตทคลีนเนี่ยชุบลงไป เนี่ยผมชุบลงไปแบบนี้นะครับ เหมือนนมข้นตาพาเรตเลย <laughs> เสร็จแล้วเราก็ถูๆขัดๆนะครับทุกคนนี่ถูๆรูดรูดรูดไปมานะครับมันจะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคน เนี่ยแบบนี้นะจ๊ะ รูดเลยจ้ะสเตทคลีนมันเป็นน้ำยาทั้งขัดและเคลือบในตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำลายพวก เทฟลอนใสๆนะครับพอเราทำความสะอาดแล้วทุกคนดูนะ เห็นไหม คราบดำๆมันก็จะติดออกมาตามผ้าแบบนี้ ผมก็จะรูดรูดถูๆมันไปจนทำความสะอาดแบบพอใจเลยนะครับผม เพื่อที่จะให้คันเร่งผมเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไม่เมื่อยเท้านะครับ เนี่ยทุกคนมาดูผมใช้เหล็ก งัดมันออกมา พอมันออกมาอีก นี่นะเอาคราบเหนียวๆมันออกนะครับ นี่ผมรูดไป 3-4 รอบแล้ว นะตัวนี้เป็นตัวปิด ไม่ให้น้ำมันเข้าไปในสายนะครับ โอเคทุกคนเมื่อเราทำความสะอาดสายเนี่ยจนมันใสปิ๊งแบบนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมา ทำให้มันลื่นนะครับผม โซแนกเนี่ยผมจะฉีดลงไปนิดนึงนะครับ ฉีดลงไปในช่องนี้นะครับเพื่อไล่ความชื้นนะครับความชื้นต่างๆนะครับ มันจะเข้าไปหรือไม่เข้าไปก็ ค่อยๆฉีดเข้าไปนะครับ แล้วก็โยกสายเข้าไปด้วย แบบนี้นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็โยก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 นะครับ โอเคทุกคน ผมก็จะหล่อลื่นด้วย จระบีชิมาโน่นะครับผมจระบีที่หล่อลื่นลูกปืนจักรยานเป็นอย่างดีนะครับ ใช้ไม่เยอะนะแค่นี้พอ นะครับ ผมจะทำการ รูดลงไปที่ปลายนี้นะครับแล้วก็ หมุนรูดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนมาดูขั้นตอนของการประกอบนะครับเราก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับตรงนี้ มีแค่2จุดเอง จุดหัวคันเร่งนะครับแล้วก็จุดยึด ตัวปั๊ม เอาโครงสายเข้าไปก่อนนะครับ โครงสายก็คือตรงนี้นะครับผมไม่เรียกว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะมันจะเป็นร่องของมันอยู่ร่องสี่เหลี่ยมนี่แจ๊บเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ เหล็กนะครับเป็นกิ๊บเป็นแบนแบบนี้นะครับเอาไว้สอดอย่างนี้นะครับสอดแบบนี้ อาจจะใช้ประแจเล็กๆนะครับ เคาะเข้าไปนะครับผม แบบนี้นะครับ ตรงสีหมุดสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรทั้งหมด3ชิ้นใช่ไหม ก็ให้เราเอาตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ เข้ามา สอดสายคันเร่งเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงนะครับ ให้เราสไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ง่ายๆเลย แบบนี้นะครับเท่านี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับ ไม่หลุด เนี่ยล็อกอยู่แล้ว นะครับ เวลาเราเร่งก็จะประมาณนี้ นะ ก็จะดึงขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เป็นตัวดันกลับนะครับ ไขควงล็อกให้แน่นนะครับ แน่นตึงมือพอนะครับ สายด้านล่างเนี่ยต้องไม่หลุดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน้ำจะเข้ารถได้นะครับ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะ โอเค ก็ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วมันจะมี น็อตตัวสั้นกับตัวยาวนะครับ นี่ให้เราใส่เข้าไป นี่ตัวยาวนะครับ ตัวยาวใส่เข้าไปเลยครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการประกอบครับผม โอเคครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ ลองดูนะครับ สายคันเร่งฝืด คันเร่งคืนช้าสำหรับปั๊มสายนะครับผมที่ไม่ใช่ สายคันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม ไปก่อนนะครับ